สวัสดีครับ วันนี้กับผม Decken นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาของ craft เบ็ดใหม่กันนะครับ รู้ยัง Dzeed Shop เขามีบริการ map Fisch แล้วนะ มีไก่เริ่มต้นที่ 1 บาท ไก่เบ็ด ไก่เงิน ไก่ปลา ไก่หินก็มีขายนะ แถมยังมีบริการรับฟาร์มทุกอย่างใน map Fisch และก็ยังมีรับกด game pass และรับเติม Robux แท้อีกต่างหาก หากใครกำลังมองหาบริการเหล่านี้อยู่ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ถูกดีมีที่นี่ Dzeed Shop ไอของ craft เบ็ดใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 4-5 ประเภทนะครับที่ผมจะแยกนะ อย่างแรกนะครับคือพวก gemstone นะครับ gemstone เนี่ยมีทั้งหมด 5 ก้อนนะครับหาได้ที่อุกกาบาตนะ โดยก้อนแรกนะครับคือ Moonstone นะครับ lapis lazuli amethyst ruby แล้วก็ opal นะครับ โดยวิธีหาเนี่ยให้เรารออุกกาบาตตกนะครับ หรือว่าให้เราเนี่ยไปซื้อโทเทมที่เกาะโรสลิดนะครับ ซึ่งอยู่ตรงภูเขาไฟนะ โดยราคาโทเทมเนี่ยอยู่ที่ 75,000นะครับ ซึ่งวิธีไปซื้อโทเทมเนี่ยไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูเลยนะครับ พอเราได้โทเทมมาแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่เกาะ Ancient Isle นะครับ และมาทางตรงข้างๆของน้ำตกนะครับ เมื่อเรากดใช้โทเทมนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะ อุกกาบาตจะตกนะครับ พออุกกาบาตตกเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็น gemstone ทั้งหมด 5 ก้อนนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มเอานะ แล้วก็จะมี gem ที่เป็นทุ่นนะครับ กับปลาซาดีนนะ ซึ่งปลาซาดีนเนี่ยใครได้เนี่ยถือว่าโชคร้ายสุดๆเลยนะครับ อย่างต่อมาคือ Driftwood นะครับ ซึ่ง Driftwood เนี่ยผมขอแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ คือ Driftwood แบบปกติที่ติด mutation นะครับ แล้วก็เป็น wood ธรรมดาที่เราต้องไปตกตามสถานที่นะครับ ซึ่งผมขอพูดถึง Driftwood ที่ติด mutation ก่อนนะครับ ซึ่ง Driftwood ที่ติด mutation เนี่ย เราต้องการเป็น Mythical Driftwood นะครับ แล้วก็ Lunar Driftwood Frozen Driftwood นะครับ แล้วก็ Atlantis Driftwood นะครับ ซึ่ง4 Driftwood เนี้ยสามารถรีหาได้ที่คนตรงเกาะ Moosewood นะครับ หรือว่าจะตกใช้เบ็ดนั้นๆตกก็ได้นะครับ ซึ่ง Mythical Driftwood น่ะเราจะสามารถใช้เบ็ด Mythical ตกได้นะครับ Atlantis Driftwood เนี่ยเราสามารถใช้ Trident ตกได้นะครับ ซึ่งส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยออกหรอกครับ ต้องไปรีหาเอานะ กิ่งไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เราต้องไปตกตามเกาะที่กิ่งไม้นั้นอยู่นะครับ อย่างแรกนะครับคือ Void Wood คือ Void Wood เนี่ยเราต้องไปตกที่ Keeper นะครับ หรือว่าที่เราไว้ Enchant เบ็ดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นระดับ Legendary นะครับ อย่างต่อมานะครับคือ Ancient Wood นะครับ Ancient Wood ตกที่ Sunstone นะครับ Moon Wood นะครับ Moon Wood เนี่ยถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เหมือนจะยังบั๊กอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนจะตกที่เกาะ Snow Cap นะครับ ต้องมีเป็น Moonlit Mirage นะครับ หรือไม่ก็เป็นสุริยุปราคานะครับ อันต่อมานะครับ Inferno Wood นะครับ Inferno Wood เนี่ยเป็นระดับ Mythical นะครับ ซึ่งเราสามารถตก Inferno Wood เนี่ยได้ที่เกาะโรสลิดเลยนะครับ ให้เราเข้าไปตกตรงบ่อลาวาที่อยู่ในภูเขาไฟนะครับผม อย่างที่ 3 นะครับ คือด้ายนะครับ หรือว่า thread นะครับ พวกด้ายเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ คือ Lunar Thread นะครับ Ancient Thread นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ Magic Thread นะครับ ซึ่ง 3 สิ่งนี้หาจากไหนนะครับ ซึ่งหาจากการที่เราไปเปิดกล่องสมบัตินะครับ ซึ่งพวกกล่องสมบัติเนี่ยก็คือกล่องเดียวกับที่เราไว้หา Sunken Rod นะครับ ซึ่งโอกาสออกเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับ เราเปิดไปสัก 4-5 กล่องเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ 1 อันแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าพวก thread พวกนี้หรือว่าด้ายเนี่ยไม่สามารถเทรดได้นะครับ อันอื่นเนี่ยเทรดได้หมดเลยนะ และอย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ คือ pearl นะครับ หรือไข่มุกนะ ซึ่งไข่มุกที่เราต้องการเนี่ยคือ Golden Sea Pearl นะครับ โดยวิธีหาไข่มุกเนี่ยหายังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่เกาะโรสลิดนะครับ และเมื่อทุกคนมาที่เกาะโรสลิดแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินตามทางมาเลยนะครับ ซึ่งพอเดินมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นประตูเข้าถ้ำนะครับ และอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยตกปลาบริเวณนั้นนะครับ เราจะมีโอกาสได้ pearl นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี Golden Sea Pearl ด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ คือกระดูกเมกาโลดอนนะครับ ซึ่งกระดูกเมกาโลดอนเนี่ย ตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะตกที่เกาะใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ ผมขอไม่การันตีนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะผมไม่มีคลิปตอนที่ผมตกได้นะครับ เพราะบางอันผมยังตกไม่ได้เลยนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถถามได้ที่คอมเมนต์เลยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ